อีกข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มาลนไฟเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะนำท่อที่เราลนร้อนๆเองครับ เข้ามาสวมเข้าหากันครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ มาต่อใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆตรงนั้นอีก นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะต้องมาต่อใหม่นะครับ สองโซนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการต่อท่อ พี วี ซี ท่อเมนนะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับ ใช้ในสวน แปลงถั่วฝักยาวนะครับ โดยวิธีที่ประหยัดที่สุดนะครับ คือจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือท่อที่เราตัด ที่จะต่อนะครับ สองสองส่วนนะครับปกติแล้วส่วนมากเขาจะใช้เป็นข้อต่อข้อต่อตรงนะครับ อ่าเอามาต่อนะครับ แต่ ผมมีวิธี ที่จะต่อโดยไม่ใช้ข้อต่อตรงนะครับ กับผู้ ชำนาญมาต่อให้วันนี้นะครับ ต่อวิธียังไงนะครับประหยัดยังไงนะครับ เรามาดูกัน นี่ก็เป็นอีกวิธีการต่อท่อ พี วี ซี นะครับที่ เราไม่ต้องใช้ข้อต่อตรงนะครับ ท่อขนาดสองนิ้วนะครับ หรือสามนิ้วหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ เราก็จะนำเศษท่อ พี วี ซี ตัดให้ยาวประมาณ สี่สิบเซนนะครับหรือสามสิบเซนก็ได้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับคือท่อสองนิ้วนะครับก็นำมาลนไฟนะครับ เพื่อที่จะให้ท่อ พี วี ซี ขยายตัวนะครับ ให้มันนิ่มนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะนำอีกท่อ พี วี ซี อีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้ลนไฟเข้ามา ทำเป็นข้อต่อตรง แล้วก็นำกาวมาทาตรงที่ อีกท่อที่เราจะต่อนะครับ จากนั้นก็จะนำท่อที่เราลนร้อนๆเองครับ เข้ามาสวมเข้าหากันครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ ก็เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ การต่อท่อ พี วี ซี ไม่ต้องใช้ข้อต่อตรงนะครับ เอามาต่อกันโดยการใช้ไฟลนนะครับ ก็เป็นการประหยัดนะครับ ค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องไปซื้อ เราต้องไม่ไม่ไปซื้อข้อต่อตรงนะครับ อีกข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มาลนไฟเหมือนเดิมนะครับ พอ มีความร้อนแล้วก็เราก็จะ เราก็จะเอามาปานนะครับ มาทากาวนะครับ
เอาเลย ยกยกยก ยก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 ที่ได้ลงยกตัวน้าไว้ อืมยกไปให้มันเย็นก่อนเอาไป ลุกขึ้น เอาไป โอ้ยรวมละ ไม่อยู่ ไม่อยู่
ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับทากาวทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่ นำท่อ พี วี ซี ขนาดท่อเท่ากันนะครับมาต่อกันโดยไม่ต้องมีข้อ ต่อตรงนะครับ และที่สำคัญเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เพื่อนๆดูแล้วนะครับท่านใดอยากนำไปใช้นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ดูนะครับว่า สิ่งไหนที่เราจะทำได้ในการทำเกษตร การเดินท่อ หนึ่งละประหยัด สองรวดเร็วนะครับ ก็สามารถนำไป อลองทำวิธีของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ คงจะมีสาระให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม